สวนปิยวัฒน์พันไม้สวัสดีค่ะ ต้นคริสติน่านะคะ ต้นคริสติน่าสูง 1.2 เมตรค่ะ อยู่ที่สวนปิยวัฒน์พันไม้แปลงที่ 2 นะคะ ใช้เยอะใช้หลายพันเข้ามาดูได้เลยจ้า ตอนนี้กำลังแดงเลยค่ะ มีหลายพันต้นนะคะ ไม่ได้ออกมาตั้งแต่ปีใหม่ ต้นไม้แดงมาก โทรเข้ามาสั่งซื้อตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะคะ ใบกำลังแดงเลยค่ะ แดงทั้งแปลงเลย สวยมากค่ะ ท่านใดสนใจแวะเข้ามาได้นะคะ ปักหมุดตามพิกัดที่ขึ้นอยู่ได้เลยค่ะ หรือโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อคุณประทีปหรือคุณโบก็ได้ค่ะสวนปิยวัฒน์พันไม้แปลงที่ 2 นะคะ ติดสนามบิน BAC ค่ะ ขอบคุณค่ะ